เดี๋ยวนี้ PayPal มีการเปลี่ยนแปลงการโอนใหม่ ในระบบเดิมถ้าเราเป็นอย่างนี้ ขออภัยค่ะ ไม่สามารถดำเนินการได้ มีวิธีแก้ ครับ เข้าสู่ระบบครับ ใส่เมลหรือ password ของเราที่เราใช้อยู่ ใส่เข้าไปครับ ก็เข้าสู่ระบบปกตินี่ อันนี้ลองตรวจเช็คดูนะครับว่าเรามีเงินจำนวนเท่าไหร่ ถ้าโอนต่ำกว่า 5,000 ก็จะมีค่าบริการนะ อันนี้ลองดูว่า ของเดิมมันจะเป็นอย่างนี้ครับ คือมีให้เลือกครับว่าจะใช้สกุลไหน อันนี้เงินเราเป็น US เราจะลองโอนดูนะครับ เข้าแบงก์นี้ ธนาคารปลายทางของเรา ครับ ลองโอนครับ อันนี้มีเงินอยู่จำนวนเท่านี้ ถ้าต่ำกว่า 5,000 จะมีค่าบริการ เราจะโอน ลองเปลี่ยนดูนะครับ เปลี่ยนค่าตรงนี้ได้นะครับ ลองโอนสัก 500 US เขาก็จะบอกว่าเราจะได้รับเงินไทยเป็นเงินเท่าไหร่ ดูดีมาเชียว มีอัตราแลกเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ ช่วงนี้ เงินที่คุณจะได้รับประมาณเท่านี้ ถ้าเรากด โอน เห็นไหมครับ ก็จะเกิดปัญหานี้กันทุกคนในช่วงนี้มีการเปลี่ยนแปลง วิธีแก้ไขง่ายๆครับ นี่ครับ ก็จะมี ให้เข้ามาที่ หน้าหลัก ถ้าเราเริ่มขึ้นต้นที่หน้าหลักนะ มาที่ กระเป๋าตังค์ครับ ก็ตอนนี้จะมีสกุลเงินที่เราเห็นอยู่2ตัวคือบาทและ US นะครับ ยอดเงินคงเหลือแล้ว 50,000 มา ครับ ตรง3จุดนี้นะครับ คลิกไปนะครับ ก็จะมี3ฟังก์ชันให้เลือกนะครับ ใช้เป็นค่าหลักแปลงสกุลเงิน ป้อนสกุลเงิน เราลองมาดูใช้เป็น ค่าหลักก่อนนะครับ คือตอนนี้เรา จะลองใช้ US เป็นค่าหลัก นี่ ก็เวลาที่โอนเงินเข้ามาก็จะเป็น US ครับ มาแปลงสกุลเงินครับ 3จุดตรงนี้เราจะแปลงเป็นบาทไทย เพราะว่าแบงก์ไทยรับเงินไทยไม่รับ US นะครับ ครับ ให้แปลงก่อน คือเรารับจากลูกค้ามาเป็น US นะครับ ก็ต้องแปลงเป็นเงินไทยให้เรียบร้อยก่อน ก่อนที่จะโอนไปที่ธนาคาร ปลายทางของเรา ครับ เขาจะมีบอกว่า ค่าเงินเท่าไหร่ ตอนนี้ถ้าต่ำกว่า 5,000 เสียค่าบริการ เราก็เลยโอน 200 US ครับ กดถัดไปครับ มันก็จะบอกว่า200เหรียญ US เนี่ยถ้าคุณแปลงตรงนี้คุณจะได้รับเงินเท่าไหร่ แปลงเลยครับ 7,000 กว่าบาทนะครับ ก็จะไม่เสียค่าบริการ โอเคแปลงเรียบร้อยคราวนี้ก็จะมากลับมาเป็นเงินไทย ครับ กดตรงนี้ก็ได้นะโอนเงินครับ กดไปเลยครับโอนเงินเราจะโอนเงินไทยเข้าแบงก์ไทยนะครับก็มาเลือก นี่ครับตอนนี้แปลงเรียบร้อย 7,000 กว่าบาทก็จะโอนเข้าธนาคารปลายทางเรา อย่าลืมนะครับถ้าต่ำกว่า 5,000 เสียค่าบริการซึ่งเขาจะแจ้งอยู่นะครับ กดถัดไปเราจะโอนทั้งหมดนี่ไหมถ้าโอนทั้งหมดนี่เราก็กดได้เลยแต่ว่าเราจะลองโอน ประมาณนี้ 5,200 บาทนะครับ ก็จะไม่เสียค่าบริการโอเค ปึ๊บ รอแป๊บหนึ่งเขาก็จะทำการแปลงและแจ้งเราว่า คุณได้รับเงินเท่าไหร่ ประมาณ กี่วันนะครับ กดโอเคตกลงแค่เท่านี้ครับก็สามารถที่จะแปลงและรับเงิน เข้าธนาคารเราเรียบร้อยแล้วครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับก็ออกจากระบบให้เรียบร้อยด้วยครับเพื่อความปลอดภัย